จริตบนเตียงเรื่องน่ารักนะคะ สวัสดีค่ะหนุ่มๆพบเจอกับก้อยนะคะ ก่อนอื่นแนะนำก่อนนะคะว่าช่องก้อยเป็นช่องเนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่นะคะ จริตบนเตียงเรื่องน่ารัก วันนี้เราจะมีจริต สองแบบนะคะ กับผู้ชายสองแบบของคุณสาวๆนะคะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ผู้ชายแบบแรกคือผู้ชายแบบรุกนะคะ ผู้ชายแบบรุก ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะ เขาจะต้องเป็น อ่าเขาจะเป็นฝ่ายรุกเราก่อนนะคะ สาวๆนะ จะเข้ามาคอเคลียร์ลูบไล้นะ ปลุกอารมณ์ให้เราตื่นนะคะ สาวๆนะคะ จะใช้จริตอะไรนะคะ ยั่วยวนให้เขาเกิดความตื่นเต้นแล้วก็สนุกนะคะ สาวๆนะคะ เวลาเขาเข้ากอดจูบอ่าลูบคลำนะคะ ก็แกล้งนะคะ แกล้งทำเป็นปัดป้อง แกล้งทำเป็นปฏิเสธ แต่ใจจริงอ่ะพร้อมตั้งนานแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นการแสดงจริตจักร้านของผู้หญิงนะคะ เพื่อให้ผู้ชายที่เป็นฝ่ายรุกเนี่ยตื่นเต้นนะคะ ผู้ชายที่เป็นฝ่ายรุกเขาจะตื่นเต้นเวลา ผู้หญิงปัดป้องหรือปฏิเสธหรือขัดขืนเล็กๆน้อยๆนะคะ อันนี้เป็นการแกล้งขัดขืนนะคะ ไม่ใช่ขัดขืนจริงๆ ไม่ใช่ไปถีบไปผลักเขาอย่างนั้นไม่ใช่นะคะ ถ้าผู้ชายคนไหนโดนถีบโดนผลักก็ให้ออกมาได้เลยนะคะ อันนั้นก็คือของจริงนะคะ ผู้ชายประเภทที่สองก็คือผู้ชายประเภทรับนะคะ สาวๆนะคะ จะต้องรู้จักแฟนของตัวเองนะคะ ว่าเป็น ประเภทไหนนะคะ ถ้าเป็นประเภทรับนะคะ ให้สวมวิญญาณเสือสาวได้เลยนะคะ คุณสาวๆจะต้องเป็นฝ่ายเข้าไป เล้าโลมนะคะ ไปจู่โจมก่อนนะคะ อาจจะเข้าด้านหลังนะคะโอบกอดเขาเขาครึ่งหน้าอกนะคะลูบลงมาหาไข่อย่างนี้นะคะ หรือคุณจะเข้าข้างหน้านะคะ เข้ามาประชิดตัวประกบจูบนะคะ จูบเลยนะคะ ออกแรงนิดๆนะคะ ผู้ชายประเภทรับเนี่ยจะชอบความรุนแรงนิดๆนะคะ ชอบซาดิสหน่อยๆนะคะ จะทำให้เขาตื่นเต้นนะคะ แล้วก็เกิดอารมณ์คล้อยตามไปกับคุณนะคะ เมื่อคุณปลุกเขาได้ที่แล้วนะคะ สาวๆนะให้จัดการได้เลยนะคะ ขึ้นคร่อมนะคะ ข้างบน เป็นคาวบอยสาวได้เลยนะคะ ออกแรงนิดๆซาดิสหน่อยๆ ผู้ชายแบบนี้จะมีความสุขนะคะ อย่าลืมนะคะ จริตบนเตียง เป็นเรื่องน่ารักนะคะ ถ้าเรารู้จักนะคะ ปรับใช้ กับแฟนของเรานะคะ จะทำให้ชีวิตคู่มีความสุข มีความตื่นเต้นนะคะ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ